สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Academy สอน
H A
ตัดผมของ The Barber DOL และ
L H
SHA
A
Academy นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับอาจารย์สมศักดิ์จะทำการดัดผมแบบก้นหอยนะครับ
โฟกัสมาที่ตรงนี้หน่อย
สไตล์โคเรีย
หมุนรอบหมุนรอบให้เขาดูนะ อันนี้เป็นขั้นตอนลงน้ำยาเราบอกว่าไป เป็นขั้นตอน
ตอนนี้ถึงขั้นลงน้ำยาแล้วนะครับ
การลงน้ำยา ตามขั้นตอนม้วนแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นการม้วนแกนลักษณะของมีก้นหอยด้วยแล้วก็ผสมกับ แกนที่เป็นแกนเกาหลีญี่ปุ่นนะไซส์เล็กนะครับ
โคเรียสไตล์
แล้วก็เป็นลักษณะของแนว Japan นะตอนนี้จะเป็นแกนใหญ่นะครับ มาดูวิธีใส่น้ำยา
ค่ะ
ใส่น้ำยาเข้าไป ไปห่างๆก่อน นะ เนี่ยเวลาม้วน ไม่ต้องให้แน่นมากนะครับ อันนี้เขาต้องการให้เน้นออกเป็นแนวของ Korea นะของเกาหลี
โคเรียสไตล์
เป็น Korea style เป็นคอลเลกชันของ perming นะคอลเลกชันของงานดัดผมวิชาการดัดผม วิชาการขัดผมที่เป็นแนวของ undercut ผสมกันนะครับ เวลาเราจะทำคอลเลกชัน นะเป็น undercut บวกผสมงาน perming นะ เป็นการดัดเย็นนะครับ เป็นวิชาการดัดเย็น วิชาการดัดเย็นบวกกับทรงผมแนวแฟชั่นนะทรงผมชาย undercut vintage เหล่านี้นะครับ ผสมผสานกัน แนวเรียกแนวคอลเลกชันของ Korea style น้ำโดนหน้าลูกค้า ก็เอาผ้ามาเช็ด หลังจากม้วนเสร็จ เติมน้ำยาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอา ที่ล็อกแกนมา ไก่เอาที่ล็อกแกนมาใส่ อันนี้
นี้เรามาอยู่กันที่ Academy SHA Academy นะครับกำลังทำ ถึงขั้นตอนลงน้ำยาดัดที่แกน
ใช่ ตัวนี้เวลาเราจะ ใส่ที่ขัดแกนนะครับ ตัวนี้นะครับ มีวิธีใส่ เข้าไปแบบนี้ นะเอามาอีก ใส่แค่นี้ก็พอ ใส่
อันนี้เขาเรียกว่าดัดอะไรนะครับอาจารย์
เป็นดัดสไตล์ของโกเรียเกาหลี
นี่คือโกเรีย
ดัดสไตล์เกาหลีไม่หยิก
นะครับ
นะครับดัดแบบไม่หยิก แนวอารมณ์สไตล์แบบทำเสร็จแล้วเนี่ยจะไม่หยิกมากนะครับไม่หยิกเลย
เซอร์
คือไม่ให้หยิกเยอะนะพูดง่ายๆเราก็จะทิ้งเวลาไว้ประมาณสัก10 นาทีก็พอ นะครับ ประสานกัน เอา อันเล็กครับเอาเล็ก นะ นี่เราก็ใส่ ผสมกันก็ได้นะอันใหญ่กับอันเล็กนะครับสามารถใส่เข้าไปได้นะครับ เพื่อล็อกแกนให้มันอยู่คงทนนะครับ แล้วก็อันไหนที่เราใส่แกนเนี่ยให้เรา ใส่ที่ขัดลงไปด้วย ที่ขัดแกนเนี่ยเอามาขัดกับอย่างเงี้ยนะ
เพื่ออะไรครับผม
ขัดไขว้ไปไขว้มาอย่างนี้ก็ได้ อันนี้โคนไงเขาเรียกว่าล็อกโคน
อ๋อ
ล็อกโคนไม่ให้โคนมันหัก ถ้าปล่อยลงมามันจะแบนไงโคนมันจะหัก เห็นไหมเราปล่อยลงเนี้ยเวลาน้ำยาดัดมันโดนโคนผมมันก็จะรีบลง
ครับ นะครับนี่ก็
ถ้าเราดึงขึ้นปุ๊บ
ได้หนึ่ง
โคนผมมันก็จะพองขึ้น
หลักการทำงานนะฮะ
วิชาการนะวิชาการ ถ้าไม่รู้นี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ ไอ้ใส่ไอ้ตัวนี้แล้วไม่รู้ <laughs> โคนมันหักหรือไม่หักนะฮะอันนี้ใครๆก็รู้นะฮะของกล้วยๆนะ
นะ นี่คือความรู้นะฮะจากอาจารย์สมศักดิ์นะครับผม
หมดแล้วได้
หมดยัง
หมด
ก็แล้วมาใส่ตรงนี้ นะ เนี่ย มา ใส่ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยครับผมให้
เราจะทิ้งไว้เป็นเวลา10 นาทีนะฮะ
น้องเขาดูนะครับ ให้น้องเขาดูนิดนึงนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับจับเวลาเลย โอเค
เรามาดูไลฟ์อีกรอบนะครับตอนดัดเสร็จนะครับเรามาดูผลงานที่เราจะทำเสร็จกันนะครับผม
ครับ เอาผ้ามา อันนี้เอาผ้ามาผืนหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์มาลอง
สวัสดีครับ